สวัสดีครับผมอ่า
ครับครับ
สวัสดีได้ไหม
อ๋อครับครับ
สวัสดีครับครับ
อ่า อ่า
วงหลัง
นี่เชฟ เชฟบอลครับผมบุรีรัมย์กับเชฟจะแฮมื้อนี้เพื่อนสิมา
กับมันบ่ขอเจ้าไปเห็นไอ้เจ้าไปเห็นน้องขอมัน
แกงส้มปลาข่อใหญ่สู้กินครับผม
เออผมมือไปตกผม
นะ ได้เพิ่นพยายามรอบมาอันนี้ปลาน้อยตัวนี้ครับนี่มีปลาข่อใหญ่ไหนมาดูปลาข่อใหญ่นี่ นี่พร้อมนี่พร้อม
เอาเอาจะทางอ่างไหนเลยนะ
โอ้ในฐานมีตัวนี้สองโลพี่น้องตัวสองโลแล้วก็ไส้กิโลกว่าโลกว่าสี่ห้าตัวอยู่ในหันยามรอบมาเมื่อกี้นี่ครับผม
มื่อนี้ไปไหนนะกินเบียร์ ว่าอาจารย์วิ่งมีเบียร์เต็มกระเป๋า
คลิปยามรอบบ่ได้ถ่ายบางอย่าง
มันมีเบียร์เหรอ
บ่ได้ไปน้ำเพิ่นน่ะ
ไม่ได้กินเบียร์ให้งานครับวิ่งไป
ค่าทำงานอยู่ก็เลย
มาวันนี้กินแล้วส่งคุณอ่ะ
เพิ่นไปยามรอบมาแล้วก็
ไอ้ไอ้
แกงส้มปลาข่อใหญ่สู้
เป็นไหนวะ
สู้พี่สู้น้องเบิ่งนะครับผมอ้าวเชฟจอมวัดทอดปลาข้อแล้วครับผม นี่ครับ
แกงส้มให้พวกบุ้งครับนี่
เฮ้ยนี่บอกผักบุ้งแล้วแกงส้มปลาข่อใหญ่ใส่ผักบุ้งครับผม <coughs> มื้อนี้เชฟเพิ่นซอยกันหลายคนครับเชฟบอลก็มาจากบุรีรัมย์ นี่เชฟจอมจากหนองบัวลำพูครับผม
เอาโหลดเชฟแบบกรีเชฟจอมไหม
ทรงโจรหากินหมานครับแต่ว่าหาเมียบ่ได้เลยครับผม <laughs>
ติดอยู่นี่แหละบองเดียวเบิดเลย
หากินหมัน ถ้าหาเมียไม่ได้เลย
ติดติดอยู่หมองนี้เห็นปะ
ติดหมงเป็นคน
ติดตรงนี้แหละบองเดียว
ติดหมงเป็นคนดีทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เป็นเนี่ยว่าสุดอย่างเป็นบองเดียวเป็นเลย
มิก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  มิก ทรงผมแบบนี้อยู่บึงกาฬเขาเดี๋ยวเสกโลโซ
เห็นปะ
เออเสกโลโซในบึงกาฬเลยเนี่ยทรงผมทรงนี่
เห็นปะ
เอออยู่บึงกาฬแล้วมาเสกโลโซเลยแหละ
เป็นได้ทุกอย่างเป็นไม่ได้คนดีทุกวันจริง
ขายทุกอย่างเออ
เชฟจอมว่าเป็นได้ทุกอย่างครับผมยกเว้นคนดีว่าท่านว่า
ทรงผมทรงเนี่ย โอ้ยรอแล้วว่าต้น เสกโลโซ
ยังเดี๋ยว
เด็ดผักบุ้งครับผมเด็ดผักบุ้งใส่
เจ็ดสิบเซน
แกงส้ม
แต่ว่าถงแยงเขาหยิบต่อไปเมตรหนึ่ง
มื้อนี้เป็น
ผมหยิบ
เชฟจอมเต็มโตครับผม
เก็บเขาได้
เอากูหมูเจ็บออกครับนี่
แย่ปุ๊บเนี่ย
เพราะมันซื้อดิ
เขาจะใส่ปากของร้านปุ๊บเขาเสียบ
อ่า ซุปเป็นบางส่วนนะครับ
แจ้งเห็นผมน้ำผมก็หลาย
ชุดแรกครับชุดแรก
ชุดแรก
ผมเนี่ยผู้ยิ่งหลายตัว
ป้าป้า
เชฟบอลเท่ากับกำลัง
ย้ำ
ตำตำพริกแกงครับผม
แต่แกงแค่เนาะ ไปอยู่โรงพยาบาลกูแกงแค่
เออบ่แกงแค่ดอกยำ
อ๋อปลาบุรุบ่
แกงส้มก็กิน
กินนี่กินนี่กินนี่เหมือนกันหมด กินนี่กันหมด
ตั้งน้ำ ตั้งน้ำแล้วยังบ่ฮ้อนซอยกันดีขนาดเลยเชฟเพิ่นน่ะ
เอ้ยครับครับ
สองลูกพี่ลูกน้องเพิ่นคักขนาดซอยกันตำ
แม่มักลูกน้อง
เบิ่งวิธีการตำแล้วสมพ่อเมียถิ่มบ่แปลกใจดอก
เออ
ตำเย็นๆเพื่อน
เออ
ตำเย็นๆให้หนังมาของมาแค่วเขา
พ่อเมียถิ่มบ่แปลกใจจักหน่อยเลย
เห็นหยังบ่แล้วยักยาเขาได้กิน
กูเบิร์นกูเบิร์นยางแตกแล้ว
โอ
กู้เบิร์นน่ะยางแตก
ใส่ใส่ใส่เครื่องลงไปครับ
เครื่องปรุงไว้เมื่อน้ำเดียวเอาปลาลง
ใส่เลยบ่มีปัญหาแกงส้มซื่อๆเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้แกงมันต้มข้าว
ปลาเข้าลงครับ
ว่าไงเห็นดิ
ใส่น้ำกันเลยเอาไปใส่แกงน้ำกันเลย
ล่างให้แล้วก่อน เอา
ปลาปลาลงไปครับ
ถ้วยลงไป เดี๋ยวแค่เห็ดก่อนเลย
เราจอมจอม
เรียบร้อยแล้ว ล่างแค่ให้เรียบร้อยแล้ว
เบาเบามันจะแซ่บ
ในเสื้อครับตัวนี้ ปลาแล้วหมอ โอ้เฮ็ดปวกด้วย
ว่า
เฮ็ดปวกด้วย
ใส่หน่อย
อ่าทอดปลาแล้วก่อนนะ
ได้บ่ได้อีกกูเจ็บบ่ได้อีกตัว
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยจอบจอบมึงเฮ็ดเดี๋ยวสั่งพิษพิษขึ้นมาแล้ววุ่นวายอีก
นี่เฮ็ดเองก่อนครับตอนปลา
เปิดน้ำมันแห้งโพด
เฮ็ดพวก
มันพักบุ้งไฟแดงเนาะ
อืมแกงส้มหมูเฮ็ดปวกใส่น้ำมาสั่นว่ะแม่นวะเฮ็ดปวก
เจ๊ก็ย่านเฮ้ยเอาไว้เฮ็ดแบบนี้นะ เฮ็ดปลาไข่แดง
ปลามันสุกแล้วนะเอาไปเบิดเลย
ได้บ่ละปะกอน
โอ้เจอเบิ่งแน่ขันคิดแปดตัว วันสองคน
มึงไปชมดู วิโรจน์เฮ็ดเป็นบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ของกินซ้ำนี่ให้ก่อนซ้ำนี่แล้วเดี๋ยวว่าได้หมูกิน
ไปใส่เห็ดด้วยใส่ไปด้วย
โอ้ย
สีสันสวยงาม
ตามท้องเรื่องบ่
นี่เฮ็ดน้ำจิ้มของอหย่างก่อน
ปลาที่ครับ
ปลาลาพริก
ซูชิซูชิ
อ๋อน้ำใส่ให้
น้ำมาใส่จังหน่อย
เขาเรียกว่าซูชิ
เดี๋ยวได้ที่แล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับผมเมนู
ปลาลาพี่ครับ
ปลาราดพริกเออเนี่ย
แบบบ้านๆครับบ้านๆเท่า
สวยๆเลย ปลาราดพริกกับ
มาแล้ว
แกงส้มครับผม กินกันแซ่บๆเลยครับ
แกงส้มปลาช่อนครับผม
แกงส้มปลาข้อใหญ่ครับปลาราดพริกครับผมมื้อนี้ อ่า ฝีมือเชฟจอมครับผม
มาลองชิมดูกันครับ
อ่า กินกินข้าวน้ำกันแซ่บๆด้วยครับผม
ไปครับกินข้าวกันครับ
แกง อ่าแกงส้มปลาข้อใหญ่กับเมนูปลาราดพริกครับมื้อนี้
ปลาร้าที่ครับ
อ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเชฟจอมไปด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเฮ็ดงาน ถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องชมต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ